สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆ
เออ
มันไปขึ้นเมื่อนะลูกมันฝนตกนี่ปะ แห้งมาแห้งมาแล้วนี่ปะ
เกี่ยวนี่เกี่ยวเขาไก่มันถือว่ามันยังบ่
ไป
ไปไปลูกไป
ไปอยู่ไหน ไป
ผู้อีพ่ออยู่เที่ยงพุ่นหล่าเอ้ย
เอาลังมาแล้ว
ไปมันฝนตกนี่มันเปียกไว้แล้วนี่ผู้ปะเอื้อยหาเห็ดพอผู้
แม่มึงลูกมึงไป
ไผเสือเหลืองๆน่ะ
บักอ้วนหั่นน่ะ
บ่อ้วนมาลงมาหึงบ่ได
โอ้ยก็กูไปเข้าชวน
มันย่างวะ
กูว่าอยู่ว่าอ้วนมึงคือมาสวยแท้ โอ้ยหากะ7 โมงกว่าหั่นนะ
อย่าพาลงไปให้ตวนดึงงัวขึ้นซะก่อนนะ โอ้ย เจ็ดตวนมาเอางัวพี่น้อง เอาทุกอย่าง ที่ควงหนา
ลอยมาปลาลอยมา
นับแต่เสื้อผูกงัว ไปย่างลูกย่างมันเปียกนะพ้นตกนะโอ้ย
ไปอยู่ไหน
โอ้ยอีพ่ออยู่เที่ยงผลลูกหลา
ไปอยู่
ไล่ให้ตวนในงัวนะลูก
ไอ้ทำอะไรเป็น
บางคำไล่บ่เป็น ไล่บ่เป็นแล้วก็ไล่บ่เป็น
เฮ้ยหวาน
บ่ทำไล่เป็นแต่งัวบ่ทำ เออมันก็ไล่คือกันนั่นแหละลูกไล่งัวน่ะ คันไล่เซมันก็ไล่มา ไล่ง่วนก็ไล่คือกันนั่นแหละ
จำตัวนอยู่ไหน
ฮะ
ตวน
ห่วยตวนละวะจูงงัวอยู่นะ
จำอยู่ไหน
ฮะ ห่วยบ่เห็นบ่ดำอย่างน้ำลัง
ไปอยู่ไหน
กั้งเอาดีๆเนี่ยจ้องนะลูกให้มันถือหัวเนี่ยมองมันเปื้อนแห้งกะย่างลง
บ่มีเสือกล่ามชนเข้าละปล่อยสิบ่แล่นไปบ่ ชนเข้าเลยสิบ่แล่นบ่
เชือกเขาถือมาหาเด้สนะ
เออ โอ้ยสิชนเข้างวดไม่ได้ไปไหนหรอก
บ่ห้ามอย่าออกไปใกล้ได้ลูก
ใกล้ได้ญาติได้
ขึ้นไปฮุบเอาเกลือใส่อันถ้วยลงมานะตวน
แม่ตัวก็ยกมาเกลือจะถ้วยนะ
บ่ต้องเอาลงมาลายดอกงัวตัวเดียว
หักข้อเลย ป้าบ้างมาต้องข้อมันหักข้อเลย มันหักแล้วต้องข้อมันนั่น
<coughs> เข้าห่มเข้าห่มผู้ เข้าไปยืนอยู่ห่มผู้ลูก เพ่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  ตารางพี่ลูกหลาพี่ โอ้ยเนาะ แม่นผักปากเด้ ขะเยินสิมีเป็นสิบเด้ มาสิงับมาให้จ้องนะ
โอ้ยโอ้ยเป็น
จะเอาน้อง
มาแล้วไปคนละที่
ฮะ ไปให้แม่ดำมาลงให้
ว้ายงัวมันกระด้ำก็มะม่วงแล้วไปยืนเผามะม่วงแล้วบาดนี้
สีมา แม่เอาลงให้มันค้าส่งมันนะแม่
หน้าบักแต้ผู้บักแต้ก็ไล่แล้วมันหวานเลย
ดึงกันแน่ๆหัวสูง อยากกินยังก่อนบ่นี่
กินยังก่อน
ฮะ
ถ้าเราบงกับ
เลินก็เพื่อห้ามาจะกันกับตองข้อหินเชือกนั่น หาชนเข้าใหม่ฮะต้องมาจะกันกับตองข้อ
เราอยากลงทับ
เออนี่อีพ่อสิชนข้าวงัวให้เฒ่าเอิ้นนี่
เราวงกับ ตักวงกับ
มองหาเห็นบ่ป้าเอื้อยหาเฮ็ดอยู่อันนะผู้
ไอ้ ป้าไว้อยู่ไหน
ป้าเอื้อยหาเฮ็ดอยู่อันข้างหน้าน่ะ
ไอ้เอาอยากลงทับ
มื้อนี้น่ะอีพ่อสิเฮ็ดหยังน่ะ
เอาอยากลงทับ อุ้ยใส่ตัวนี้แม่
หึ
ใส่ตัวนี้
ใส่ตัวไหนอีกล่ะ
อีจิ๊บได้ค่ะ
โอ้ย
อุ้ย ไก่
โอ้
กะถือ
ยตาเสือกตองคองัวกัน บัดผูกเชือกมันน่ะชนข้าวแล้วผูกกันก็ตองคอมันจะบ่เกิดการแห้ง
ละ อย่าเฮ็ดเอานั่นลูกล่ะ บางครั้งก็เอาไปนั่งตั้งแล้วก็ถอดเกิบบุดออกแล้วก็ใส่เกิบคู่นี้ บ่ได้น่ะตั้งนะเอาไปนั่งแล้วก็ถอดเกิบบุดออกแล้วก็ใส่ลูก ถือไปนำที่เกิบคู่นี้นะ ถอดเกิบบุดออกแล้วก็ใส่คู่นี้ เออไปนั่งในตั้งนั่น เออ ปลดออก เอาเกิบคู่นั้นมาใส่บัดนี้ เออ มันบ่แม่นคางลูก คางนั่น เออ นั่นแหละลูกหล่ะ
ผูกกันก็เชือกชนเข้ามันจะ
เออ เออนั่นแหละหูจักแน่ ใส่ได้บ่
เฮ้ย
เก็บเบา
จิ๊บไปไว้ใช่เลย
เจอแล้ว
โอ้โหยมันบ่อื้อจะบ่อนอ้ายละบ่
บ่ได้เจออีจิบนานๆไว้แม่นานเก็บไว้เดี๋ยวนี้ภาพเขา ปัดออกขี้ดินนั่น ไว้ให้มันเป็นคือหมูไว้เออ
อยากบังคับ
มาเอางัวบ่ได้เอาแต่งัวเอาทุกอย่าง นับตั้งแต่เชือกผูกงัว
กูหาเอาเสื้อเมื่อพวกกูหายก่อนพัวพลอย ของยังสิมาอีกสิมาจังอีสิมาก็เพียงบ่บาดนี้ว่ะ
ไอ้วันอยากได้เที่ยงหน้าบ้าขวยนะแม่ฮะว่าย่อเมื่อโลดฮะว่ะ มึงแน่ผู้ไม่ใหญ่เคี้ยวเอาต้นมะพร้าวลงแหละผู้ โหไปหลักที่เราสิเอากล้องวงจรมาใส่เสาโซลาร์เซลล์ถูกเสาฮะ
แม่ใหญ่เกี้ยวขอโทษกินแหน่
เออเอาต้นมะพร้าวมายายถั่วเลย งัวพ่อใหญ่พามบ่ได้เข้าดอกบานนี่
มี
อุ้ย
แม่
อะไรลูก
แม่มันกูไหลจนหาแม่ งัวเคยหลาตัวหนึ่งนะเดียวนี่กู
โต
มันเดียวนี่
2 4 6 8 โต <coughs> อีแม่นะยังทันได้ง่วงเมื่อหน้าได้มันนี่ง่วกล้วยเขาจนไปเบิดเลย
เนี่ย คนละเลย แม่งัวแปดโตกับเก้าโตที่กูอุตส่าห์ตาดู
ก็ยังอยากได้เก้าอยู่ เอางัวปลาไก่เท่านั้นแหละ <coughs> โอ้ยสุให้เขาบ่ทุกอย่างพันแนวไรเขามือหาวเองแน่
ไอ
อาทิมลงไปยังอันนั้น เก็บขึ้นมาไหม เก็บขึ้นมาแล้วแม่เอาไปถิ่มยา
เมื่อบ่นี่นะ
<coughs>
เล็ก เข้าเสือ
แม่
ตัวเลย
บ้า เชือกผูกงัวเบิดละยังอยากได้เชือกอีกอยู่ มันอยากเกินอยู่พี่น้องเอ๋ย
ตวน จูงงัวเมื่อละห้องใช่เด้อ
<coughs> เชือกผูกงัวเบิดกูโตแล้วยังอยากได้เชือกอีกอยู่เดียวนี่
เออเอางัวเมื่อเลยเด้อแม่เอ้ย ห้องบอก กูเห็นชาติ ว้าวนำได้กูของมัน หาป่วยงัวกูไปก่อนบาดนี้กูก็ได้
<coughs> ขี่รถมาบัดพากันย่างเมื่อ
หมูมันมาหมูมันสิลังขึ้นมามันสิยุ่งนั่นนี่
จูงไอ้เสือนั่น
ไปแบบภาษา ยังก็ได้ไปแล้วค่ะ มาของเขายังกับของเขาเบิด
ยังสิมาอยู่ได้วันนะยังมีแน่อยากได้อยู่จะอยากได้ยัง
แกโหลดได้ป้าแล้วบ่ฮะ เวลาขี่นะหันเลยถอด
No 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 no.
แต่มันเหี่ย
ว่าเหียแต่ก็เหียก็รถก็แม่นรถแม่เฮา
เมื่อละพวกกูไม่เชื่อ
อันนั้นนะ แม่อันนั้นนะตัวเจ้าว่ามันบินขนาดน่ะ
บ่เลยโตกับใหญ่เชิญแต่ต่ำๆ ลุงก็ไต่เท่าหัน
มันตัวไหนแต่มันพาหมูไปน่ะก็เอาตัวนั้นแหละ
แปดตัว
ถึงแสนว่าอะไรง่วงอะไร
มันบ่ทันได้วิทย์แก้วว่ามันก็บ่ยังบ่ทันได้ไปแล้วเนาะมันวิทย์
เขาเอาไปวิทย์ก่อนมันก็ปล่อย
มันวิทย์แก้วมันก็เมื่อดองๆ
เพราะมันไปนำกันอยู่บ่งัวน่ะงัว